สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในเวลาแบบนี้ทุกวันกับช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะสำหรับข่าวแรกวันนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตของใบเฟิร์นพิมชนกนะคะ วันนี้ถึงเรื่องรักจะไม่ดี แต่เรื่องนี้แฮปปี้เวอร์ค่ะ อัปเดตชีวิตนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกหลัง ช่วงเวลาที่ผ่านมาเจอกับมรสุมความรักต้องเลิกลากับนายณภัทรอดีตแฟนหนุ่ม ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆทั่วประเทศ ถึงหัวใจสาวใบเฟิร์นจะไม่สมหวังแต่เรื่องอื่นๆนั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะเรื่องงานและมิตรภาพของเพื่อนๆคนรอบตัวนะคะ ที่หลังจากใบเฟิร์นตกเป็นข่าวอกหักรักคุดก็แวะเวียนมาคอยอยู่ด้วย และเติมเสียงหัวเราะให้กับใบเฟิร์นกันยกใหญ่เลย อย่างล่าสุดก่อนที่จะไปตะลุยแข่งโอลิมปิกนะคะ นักแบดมินตันหญิงทีมชาติอย่างปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยหนึ่งในเพื่อนสนิทร่วมก๊วนกับใบเฟิร์นก็แวะมาเติมพลังให้กับตนเอง และเพื่อนใบเฟิร์น hang out กันอย่างสนุกสนาน โดยใบเฟิร์นลงภาพและแคปชั่นเอาไว้ว่านับถอยหลังส่งเพื่อนไปแข่ง ค่ะก็เห็นแบบนี้แล้วก็สบายใจนะคะที่สาวใบเฟิร์นของเรานั้น มีเพื่อนฝูงแวะเวียนมาให้กำลังใจกันอย่างไม่ขาดสายนะคะ เห็นแบบนี้แล้วเราก็เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะคะ สาวใบเฟิร์นของเราก็จะกลับมามีชีวิตที่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนค่ะ เราไปชมภาพน่ารักของพวกเขากันเลยค่ะ